สวัสดีค่ะ พบกับคุณครูณัฐฐาพรอีกแล้วนะคะ คลิปนี้เราจะมาพูดกันถึงเรื่องคำสรรพนามนะคะ ในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่สามนะคะคำสรรพนามที่เราจะเรียนกันต่อไปนี้นะคะ ก็จะมีสรรพนามที่แทนผู้พูดนะคะ แทนผู้ฟัง และก็แทนผู้ที่ถูกกล่าวถึง หรือใช้แทนสัตว์หรือสิ่งของนะคะสรรพนามแรกที่เราจะเรียนก็คือสรรพนามที่แทนตัวผู้พูดก็อย่างเช่น ฉัน ผม เรา ดิฉัน กระผม หนูข้าพเจ้านะคะอาตมาก็ได้นะคะ อันนี้คือเราจะใช้เรียกแทนผู้พูดนะคะ ส่วนสรรพนามที่ใช้แทนผู้ฟังก็อย่างเช่น เธอ คุณ ท่าน โยมนะคะ อันนี้คือสำหรับคนที่คุยกับเรานะคะ เป็นผู้ฟังนะคะอ่าต่อมาก็จะเป็นคำที่ใช้แทนผู้ที่ถูกกล่าวถึง ก็อย่างเช่น เขา ท่าน เธอ พระองค์นะคะ บางคำอาจจะใช้เป็นทั้งผู้ฟัง และผู้ที่ถูกกล่าวถึงได้ก็อย่างเช่นคำว่าท่านนะคะอ่าต่อมาสรรพนามที่ใช้แทนสัตว์หรือสิ่งของจะเรียกว่ามันนะคะ ครูขอจบคลิปเรื่องคำสรรพนามเพียงเท่านี้นะคะ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ